ผมชวนคุณผู้ชมคุยหลายเรื่อง แต่ที่แน่ ๆ เรื่องของการรวมไทยสร้างชาติ แบบที่ท่านนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงการเป็นเรื่องเป็นราวเลยว่า ต่อจากนี้ถึงเวลาที่จะต้องเดินหน้าประเทศไทยนี่คือเวลาที่เราจะต้องแสดงความสามัคคี คนไทยคนเก่งเยอะเหลือเกิน แต่ทำไมถึงไม่มาร่วมมือกัน รวมไทยสร้างชาติการเมืองวิถีใหม่เกิดได้จริงหรือ ใครที่สนใจใครที่ติดตามอยู่ดังนั้นวันนี้อย่าพลาดอย่าเปลี่ยนไปไหนเด็ดขาด ดูที่นี่แหละครับ คมชัดลึกสุดสัปดาห์ทาง Nation ที วี ยี่สิบสอง ผมอยู่กับแขกรับเชิญของผมเหมือนเช่นเคยสำหรับสัปดาห์นี้นั่นก็คือคุณปกรณ์พึ่งเนตรบรรณาธิการบริหารของ Nation ที วี ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณปกรณ์ครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปถึงเรื่องนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ต้องบอกก่อนว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมานี่
ครับ
แฟนคลับลุงตู่ได้กรี๊ดกราดกันสองรอบนะ
ครับ
สองรอบเลย
ฮะ
แล้วเขาบอกว่าเป็นเป็น new normal หรือเปล่า
เป็น